สวัสดีครับ วันนี้ผมเจษโกยครับ เราจะมาพูด เกี่ยวกับการเล่นนะครับใน Engine ใหม่ของ FIFA Online สาม นะครับ ซึ่งจะมีการอัพ Engine กันแล้วล่ะนะครับ <laughs> ก็จะมาพูดวันนี้เรื่องการส่งการยิงแล้วก็การเปิดการเข้าทำต่างๆนะครับ วิธีการเล่นนะครับของ เกมใน Engine ใหม่ครับ ก็ เชิญชมเลยครับ อ่ะนะครับ วันนี้ก็ เราจะเข้ามาดูวิธีการเล่นนะครับของ Engine ใหม่นะครับ เรื่องการส่งการยิงหรือการเปิดบอลต่างๆนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าการส่งนะครับใน Engine นี้มันจะค่อนข้างจะช้ากว่าเดิม จะรู้สึกหนืดๆนะครับ บอลจะแบบเหมือนอยู่บนอวกาศนะครับ มันจะไม่เรียบพื้น <laughs> มันจะแบบเด้งแปลกๆ ก็ต้อง อาจจะต้องแบบมีการฝึกฝนนะครับ ในการส่งให้มัน ชัวร์กว่าเดิมเยอะนะครับ เรื่องการส่งนี้ เพราะว่าส่งยากมาก แต่ใน Engine นี้มันก็มีจุดดีเรื่องของการ เรื่อง เอ ไอ แหละบังคับนะครับ จะไม่ค่อยเอ๋อ กองหลังจะบังคับง่ายกว่าเดิม จะแบบไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่นะครับ ในการยิงแต่ว่าการยิงก็คงจะเป็นเหมือนเดิมแหละนะครับ ก็คือกดแปรเบาๆ แบบลูกนี้ก็คือกดแปรไปด้วยทิศทางไปด้วยเบาๆ ไม่ค่อยการยิงกดเหมือนเดิม ไม่ไม่ยากเหมือนเดิม เอ้ยไม่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิมประมาณนี้ อ่ะนะครับ ส่วนวิธีพวกการเข้าแย่งบอล ก็คงจะเหมือนเดิมนะครับ กด ปุ่มยิปุ่มส่งอะ ปุ่มแท็ก tackle แต่ว่าเนี่ยจะมีจังหวะแบบเนี้ย จังหวะที่แบบ เวลาจ่ายทะลุช่องจะจ่ายยากกว่าเดิมแล้ว เพราะว่า มันจะไม่ได้แบบตัดมาเหมือน engine เก่านะครับ ก็ลองลองดูแล้วกัน แล้วก็
ต้องแบบ
พวกเรื่องการเข้าปะทะนะครับ ของการแย่งบอล มาจากคู่แข่งเนี่ย เวลาเข้าแย่งจะแบบรู้สึกแน่นขึ้นนะครับ เข้าปะทะแบบ ดูแบบแน่นๆนะครับ รู้สึกได้อารมณ์ดี สะใจแล้วเวลาการยิง ยิงเข้าด้วย ยิงประตูเข้าเนี่ย ความรู้สึกสะใจกว่าเดิมเยอะนะครับ เวลายิงเข้า เหมือนมันจะยิงยากกว่าเดิม ทำให้เรารู้สึกว่า สนุกสนุกในเวลายิงยิงคู่แข่งเข้านะครับ เนี่ยครับ สะใจมากครับ
มีเสียงด้วยนะครับ
อ่ะนะครับ อันนี้เราก็มาดูนะครับ วิธี การเข้าแย่งบอลคู่แข่งนะครับ เห็นบอก engine นี้ก็บอกสไลด์นะครับ นี่ครับ สไลด์ได้ค่อนข้างแน่นนะครับ ชัวร์ โป๊ะเลยเมื่อกี้นะครับ เข้าแบบตรงๆ ไม่ฟาวด้วยฟาวยากกว่าเดิมนะครับ เรื่องการสไลด์ แล้วก็การเปิดบอลครับ ช็อตนี้ โอ้อะไรครับเนี่ย แต่ว่าซ้ำได้ครับ ก็ใน engine นี้ต้องบอกว่าเรื่องการเปิดโหม่งนะครับ ค่อนข้างจะมาเยอะนะครับ คือการเข้าทำในเรื่องของ เรื่องลูกเปิดลูก น่าจะสำคัญนะครับใน engine ใหม่ อาจจะใช้เป็นตัวแปรในการ ชัยชนะเลยต่อเกมได้เลยลูกโหม่งลูกหนึ่งนะครับอาจจะจบด้วยการเปิดโหม่งแล้วเข้าไปนะครับ หนึ่งศูนย์ จบเกมก็มีโอกาสเกิดขึ้นใน engine นี้ค่อนข้างสูงครับ การส่ง engine นี้ต้องบอกเลยว่ามันจะมี action ในการส่ง ค่อนข้างเยอะนะครับจะแบบจังหวะเดียวยากเพราะว่านักเตะที่แบบวิ่งหาช่องมันจะแบบมีการหันหลังหันไปนู่นหันไปนี่ทำให้การส่งมันช้าลงนะครับลูกเกมมันก็เลยจังหวะเข้าทำยากขึ้นมากว่า engine เก่านิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ ก็สามารถจะ ฝึกฝนกันได้นะครับการเข้าทำใหม่ๆนะครับเดี๋ยวต่อมาจะมาลองนะครับใน engine นี้ engine ใหม่ต้องบอกเลยว่าเรื่องลูกยิงไกลมีมีผลเยอะนะครับของ การทำประตูใน engine นี้เพราะว่ายิงไกลง่ายมากอย่างเช่นลูกนี้นะครับก็คือกด เต็มข้อประมาณเกือบครึ่งหลอด นะครับมายิงเป็นการยิงเต็มข้อแล้วเสียบมุมเข้าไปนะครับพยายามให้มันเท้าถนัดของนักเตะแล้วกันจะเข้าง่ายกว่าปกตินะครับนอกกรอบยิงง่าย มีผลเยอะนะครับ engine นี้ง่ายกว่า engine เก่า ทำประตูได้ มีลูกนึงครับเดี๋ยวลองดูนะครับโรมิโนยิง เห็นปะนะครับจะเป็นการยิงเต็มข้อเข้าไปนะครับเสียบมุม พยายามใช้เท้าที่ถนัดของนักเตะแล้วกัน ลูกจะพุ่งนะครับต่อไปเราจะมาพูดถึงนะครับการเข้าทำแบบ กด แอล หนึ่ง สามเหลี่ยมก็คือการงัดบอลหรือชิปบอลข้ามหัวกองหลังแล้วทำประตูนะครับซึ่งเดี๋ยวจะลองดูนะครับอย่างเช่นประมาณนี้นะก็ทำได้เหมือนกัน ก็คือการกด แอล หนึ่ง สามเหลี่ยม ถ้าเป็นจอยบอกก็จะเป็น แอล บี วาย นะครับตามนี้แล้วก็ เป็นการงัดบอลให้กองหน้าแล้วก็ หาจังหวะการเข้าทำประตูนะครับอ่าอย่างเช่นนะครับ engine นี้ต้องบอกเลยว่าเรื่องการเล่นลูก Open Play นะครับมาเยอะนะครับลูกการเปิดโหม่ง จากด้านข้าง นะครับเดี๋ยวลองดู อย่างเช่นลูกนี้ครับก็สามารถทำได้ โดยการเปิดจากด้านข้างคือการกด ปุ่มโยนนะครับจอยบอกก็คือปุ่ม B ถ้าเป็นคีย์บอร์ดคงจะเป็นปุ่ม A นะครับพร้อมกดพร้อมกดปุ่ม แอล หนึ่ง นะครับหรือปุ่ม Q ในคีย์บอร์ดการเปิดโหม่งนะครับอ่ะเรามาพูดถึง Engine นี้นะครับที่บอกว่าเรื่องโยก ที่ Engine เก่าเราใช้กันเยอะมากโยกเร็วนะครับ แต่ว่าพอมา Engine ใหม่แล้วมันจะทำได้ค่อนข้างจะไม่ได้เร็วเหมือนเดิมจะไม่ได้แบบว่าทำแล้วหลุดนะครับกระแทกกองหลังเข้าไปแล้วจะไม่ได้แล้วนะครับถ้าสำหรับ การโยกเร็วโยกหลอกให้ชอกช้ำนะครับ เนี่ยจะเป็นการโยกแล้วแบบช้าแบบนี้นะช้ามากนะครับ แล้วก็พวกเรื่อง เวลาเราครองบอลเนี่ยนะครับ ลูกเกมเรามันจะแบบ ช้านะครับ Engine นี้ สำคัญน่าจะเรื่องของจิตใจด้วยแหละนะครับ ใครที่แบบ ใจเย็นกว่า <laughs> น่าจะมานะนะครับ ผลของการใจเย็นนะ เพราะว่ามัน การเข้าทำยากขึ้นนะครับ การส่งอะไรยากขึ้น พยายามใจเย็นๆแล้วกันนะครับ เวลาเล่น นะครับ ก็หลังจากที่ได้พี่ได้ลองเล่นไปแล้วนะครับ Engine ใหม่ต้องบอกเลยว่า เรื่องลูกเกมนะครับ gameplay ช้าลงนะครับ การส่งบอลดูช้าลงยากขึ้นนะครับ การยิงจากนอกกรอบมีผลเห็นเยอะมากขึ้นนะครับ และการเล่น Open Play นะครับ ที่เปิดจากด้านข้าง มีโอกาสทำได้มากขึ้น แล้วก็เรื่องสำคัญเลยคือเรื่องเกมรับนะครับ เอ ไอ เราจะบังคับได้ง่ายขึ้น จะไม่หลุดยากนะครับ ตามนี้ ก็อยากให้น้องๆทุกคนลองเปิดใจนะครับ ลองเล่น Engine ใหม่ดูนะครับ วันนี้พี่กวยก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ